ขณะนี้เราอยู่ที่เกาะพนักพนักนะครับ
ใช่ครับนี่ไงลิงลิง
อุทยานแห่งชาติอ่าวพังงา
มังกี้
มาดูอะไรกันเนี่ยลิง อ้าวหันดูกล้องหน่อย โอ้โห แต่ละคนนี่วิดีโอนะครับ video conference โอ้ชนกันแล้ว เราตามตามกันไป ดูลิงครับ มาดูลิง โอ้ลิงมันก็รออะไรของมันเนี่ย ไม่มีอาหารมาให้เลย โอ้ย เออเราก็ตามตามเข้าไป มันไม่มีอะไรแล้วไม่เหรอ
เดี๋ยวพี่ติดตามไปเลยค่ะ
ตามไปเลย
ค่ะ
ใช่ครับ
รีบกลับ มันไม่มีอะไรแล้ว
เรามาดูแค่นี้แหละ มาดูลิง โอ้มันเป็นแบบ
นี่ไงมัน
โอ้ลิงอยู่ข้างบนก็มีนู่นนู่นนู่นบนต้นไม้ แล้วก็นั่งอยู่ตรงนี
ไม่ไปอ่ะเบอ้ร์
ไม่เป็นไรกลับเลยค่ะ
อ่ากลับเลย
เลย
โย
เข้าไปดูข้างในต้องก่อนนะครับ